อื่นๆเลือกตั้งคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภาผู้แทนราษฎร ด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับและข้อบังคับข้อที่ เก้าสิบ กำหนดให้สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ตั้งเป็นคณะกรรมาธิการสามัญ และในการตั้งกรรมาธิการสามัญจะต้องมีจำนวน ตามหรือใกล้เคียงกับอัตราส่วนของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของแต่ละพรรคการเมือง ที่มีอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร และข้อบังคับข้อ เก้าสิบ และข้อ เก้าสิบเอ็ด ได้กำหนดการ ได้มาของกรรมาธิการสามัญไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งคณะกรรมาธิการสามัญขึ้นจำนวน สามสิบห้า คณะนะครับ แต่ละคณะประกอบด้วยคณะกรรมาธิการจำนวน สิบห้า คน สมาชิกคนหนึ่งจะจะดำรงตำแหน่งกรรมาธิการสามัญได้ไม่เกินสองคณะนะครับไม่เกินสองคณะ สอง การเลือกตั้งคณะกรรมาธิการ สมาชิกแต่ละคนมีสิทธิเสนอชื่อได้ไม่เกินจำนวนกรรมาธิการและการเสนอนั้นต้องมีจำนวนสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่าห้าท่านนะครับ สาม การออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งคณะกรรมาธิการถ้ามีการเสนอชื่อกรรมาธิการเท่ากับจำนวนสมา เท่ากับจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด ให้ถือว่า ผู้ถูกเสนอชื่อนั้นเป็นผู้ได้รับเลือก แต่ถ้ามีการเสนอชื่อมากกว่าจำนวนกรรมาธิการทั้งหมดให้ออกเสียงลงคะแนนเป็นการลับนะครับ ดังนั้น ผมจึงขอดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมาธิการสามัญประจำสภา ตามที่รัฐธรรมนูญและข้อบังคับกำหนดไว้นะครับ ต่อไปเป็นการเลือกตั้งนะครับหนึ่งคณะกรรมาธิการ การกฎหมายและการยุติธรรม และและสิทธิมนุษยชนนะครับ ขอเชิญท่านสมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการพร้อมทั้งขอให้ผู้รับรองไม่น้อยกว่าห้า ห้าท่านนะครับเชิญครับ กรรมาธิการ กฎหมายและการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ลีวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตห้านราธิวาสพรรคประชาชาติ ขออนุญาตท่านประธานเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนจำนวนสิบห้าท่านดังนี้ครับ พรรคก้าวไกลจำนวนหกท่าน หนึ่งนางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว สองนายคุณากร มันตรีไร สาม นายเกียรติคุณต้นยาง สี่ นางสาวศศินันท์ ธรรมนิธินิธินันท์ ห้า นางสาวนิตยามีศรี หก นายวีรวุฒิรักเที่ยง พรรคเพื่อไทยจำนวนสามท่าน คือหนึ่งนายชัยเกษมนิติสิริ สองนายประยุทธ์สิริพานิช สามนายวรสิทธิ์ กันตินันท์ พรรคภูมิใจไทยจำนวนสองท่าน คือนายณชนนท์ศรีก่อเกื้อ นายมานพศรีพึ่ง พรรคพลังประชารัฐจำนวนหนึ่งท่าน คือนายองอาจวงประยูร พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวนหนึ่งท่าน คือนายวิทยาแก้วภราดัย พรรคประชาชาติจำนวนหนึ่งท่าน คือนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะ และพรรคเป็นธรรมจำนวนหนึ่งท่าน คือนายกนวีสืบแสง ขอผู้รับรองด้วยครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นการเลือกตั้ง คณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎร เอาเชิญเชิญท่านเลขาอ่านอ่านรายชื่อก่อนนะครับขอโทษครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน หนึ่ง นางสาวชลธิชาแจ้งเร็ว สอง นายคุณากรมั่นนทีไร สาม นายเกียรติคุณต้นยาง สี่ นางสาวศศินันท์ ธรรมนิธินันท์ ห้า นางสาวนิตยามีศรี หก นายวีรวุฒิรักเที่ยง เจ็ด นายชัยเกษมนิติสิริ แปด นายประยุทธ์สิริพานิช เก้า นายวรสิทธิ์กันตินันท์ สิบ นายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ สิบเอ็ด นายมานพศรีพึ่ง สิบสอง นายองอาจบงประยูร สิบสาม นายวิทยาแก้วพราดัย สิบสี่ นายกมลศักดิ์ลีวาเมาะ และ สิบห้า นายกันวีสืบแสง